สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็ได้นำเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเรื่องเล่าของไทยๆนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่ากันในวันนี้ก็คือ ตำนานรักสะพานสารสิน สะพานสารสิน เป็นสะพานที่สร้างข้ามช่องปากพระเพื่อเชื่อมจังหวัดภูเก็ตกับจังหวัดพังงา มีความยาวทั้งหมด 660 เมตร เป็นผิวทางคอนกรีต 360 เมตร ตัวสะพานคอนกรีตอัดแรงยาว 300 เมตร กว้าง 11 เมตร เป็นทางรถวิ่งกว้าง 8 เมตร ทางเท้าข้างละ 1.5 เมตร กรมทางหลวงเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้าง เริ่มดำเนินการในปี 2494 โดยเปิดให้บริษัทรับเหมาก่อสร้าง ได้ปรากฏว่าการก่อสร้างในระยะเริ่มต้นมีปัญหา เพราะความไม่ชำนาญการ ต่อมาในปีพ.ศ. 2508 จึงได้เริ่มลงมือก่อสร้างอีกครั้ง โดยบริษัทคริสเตียนีและนิวเซน จำกัดจนสำเร็จสามารถเปิดใช้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2510 สิ้นงบประมาณ 28770000 หรือ 28,770,000 บาท สะพานนี้ให้ชื่อตามนามสกุลของนายพจน์สารสิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติในขณะนั้น สะพานสารสินโด่งดังเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ เมื่อมีโศกนาฏกรรมของหนุ่มสาวสองคน ที่ตัดสินปัญหา ด้วยการใช้ผ้าขาวม้าผูกต่อกันมัดตัวเองกระโดดจากสะพานลงสู่พื้นน้ำ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2516 และได้นำเรื่องราวของคนสองคนมาสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อ สะพานรักสารสิน สะพานรักสารสิน เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวที่แตกต่างกัน โดยชาติตระกูล และฐานะทางสังคม ฝ่ายหญิงชื่ออิ๋ว เป็นนักศึกษาวิทยาลัยครู ส่วนฝ่ายชายชื่อโกไข่ เป็นเพียงคนขับรถสองแถวและรับจ้างกรีดยาง พ่อเลี้ยงอิ๋วแบบเผด็จการไม่ให้อิสระ และต้องการให้แต่งงานกับคนมีฐานะ จึงถูกขัดขวางความรักอย่างหนัก ทั้งสองคนพยายามต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้รักของเธอและเขาสมหวัง ความรักที่เหมือนนิยายน้ำเน่า ของหนุ่มขับรถสองแถวและรับจ้างกรีดยาง ที่มีฐานะยากจนมาก แต่กลับไปหลงรักกับหญิงสาวที่มีฐานะสูงส่ง และมีพื้นฐานครอบครัวที่เผด็จการ ไม่ให้อิสระทางความคิดกับลูกสาว แม้ว่าลูกสาวโตจนมีอาชีพเป็นครูแล้ว ก็ยังถูกกีดขวางจากผู้เป็นพ่อ ที่พยายามจะคุมถุงชนลูกสาวให้แต่งงานกับชายหนุ่มที่มีฐานะดี และพยายามขัดขวางทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้ลูกสาวได้คบกับโกไข่หนุ่มขับรถสองแถว หลังจากที่พยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ผู้เป็นพ่อได้เห็นถึงความตั้งใจและความรักที่ทั้งสองมีให้แก่กัน แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ไม่เป็นผล เมื่อผู้เป็นพ่อของฝ่ายหญิง ไม่ยอมเปิดใจรับ หลายครั้งที่อิ๋วฝ่ายหญิง ถูกผู้เป็นพ่อทุบตีเยี่ยงสัตว์ เพราะแอบมาพบเจอกับโกไข่ หนุ่มขับรถสองแถว และผู้เป็นพ่อก็พยายามทุกวิถีทางที่จะยัดเยียดลูกสาวให้กับเศรษฐีมีเงิน ชาวบ้านท่าฉัตรไชย จังหวัดภูเก็ต ต่างก็ทราบดีถึงความรักที่มีอุปสรรคของหนุ่มสาวทั้งสอง หลายคนพยายามแนะนำให้โกไข่เลิกกับครูอิ๋วเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของทั้งคู่ และผู้ใหญ่หลายคนพยายามพูดคุยกับพ่อของครูอิ๋วเพื่อจะให้ยอมรับโกไข่เป็นลูกเขย แต่ก็ไม่ได้รับการยินยอมไม่ว่าจะทำด้วยวิธีทางใดก็ตาม ในที่สุด เมื่อความรักของทั้งสองคนถึงทางตัน วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2516 โกไข่ นายหัวรถสองแถว และครูอิ๋วสาวผู้สูงศักดิ์ ก็ได้ตัดสินใจเอาผ้าขาวม้าผูกมัดตัวทั้งสองติดกัน แล้วกระโดดจากกลางสะพานลงสู่พื้นน้ำ ทิ้งเรื่องราวความรักที่เป็นอมตะ ให้ผู้คนได้กล่าวขานกันจนถึงปัจจุบัน ตำนานรักสะพานสารสิน เป็นบทเรียนแห่งความรักอีกบทหนึ่ง ที่ถูกจารึกไว้ในตำนานคู่เมืองภูเก็ต แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนผ่านไปสักกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม ตำนานเหล่านี้ก็ต้องบันทึกไว้เป็นบทเรียนที่ทุกคนควรศึกษา และเข้าใจความหมายของคำว่ารักที่แท้จริง เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวตำนานรักสะพานสารสินที่ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe รายการเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย และที่อยากให้เรานำเรื่องไหนมาเล่า ก็พิมพ์บอกกล่าวกันมาในคอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ